สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย FC สวนองุ่นสุปรียาที่รักที่คิดฮอดคือเก่าครับ มื้อนี้วันที่ 8 พฤษภาคม ปี 67 พาพี่น้อง FC มาเบิ่งนี่ครับ เมื่อคืนฝนตกครับ พะเยา ดอกคำใต้ บ้านท่ามดอกคำใต้ ฝนตก ตกแฮง ลม แล้วมีหยังเกิดขึ้นครับ นี่เบิ่งครับ นี่คือปัญหาอุปสรรคอย่างใหญ่หลวงของคนปลูกองุ่น นี่ขนาดเขาพับ เก็บพับไว้แล้วเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับ นี่แหละคือทำให้คนปลูกองุ่นน่ะท้อแท้แล้วก็เลิกไปครับ ภัยจากธรรมชาติมันป้องกันยากอีหลีครับ เพราะว่าลมต้นปีเนี่ย พายุต้นปีนี่มารุนแรง แก้ไขบ่ได้ครับ ป้องกันก็ป้องกันยาก นี่ครับ ลงนี่ก็ไป นี่ครับ อย่างปางเลย นี่ครับ แล้วพลาสติกที่เราคลุมโรงเรือน เขาสิมีอายุครับ อย่างหลายก็บ่เกิน 5 ปี ถ้า 3 ปีขึ้นไป 4 ปีขึ้นไป ถ้าเจอลมสิเรียบร้อยขาดเบิด ม้วนหนึ่งก็เกือบ 4,000 ครับ ม้วนหนึ่งยาวประมาณ 100 หลาครับ 100 หลา 100 เมตรนะครับ กะหมุนจังซี่ครับ นี่คือต้นทุน ก็หลายคนที่ว่าอยากปลูกองุ่น อยากปลูกองุ่นก็ลองเบิ่งสิครับ นี่ปัญหาอุปสรรค หลายๆ สวนบ่มีผู้ใดบอกดอกว่าเกิดอิหยังขึ้นครับ อันนี้พายุเมื่อคืนครับ หมุนอุ้ยปุ้ยครับ สวัสดีครับ